สวัสดีครับ ผมหมอย้งนะครับ หมอย้งเป็นหมอสูครับ มีคำถามถามหมอมาครับว่า หนูอยากรู้ว่าผ่าคลอดลูกคนที่หนึ่งได้หนึ่งปีแล้ว ท้องอีกคนตามมาติดๆ มันจะอันตรายมากน้อยแค่ไหนคะ คำตอบก็คือ ก็ การผ่าตัดคลอดซ้ำภายในระยะเวลาหนึ่งปีหลังจากที่ผ่าลูกคนแรกไปนะครับ ก็จะมีอันตรายแต่ไม่มากนะครับ สิ่งที่หมอเป็นห่วงว่าไม่อยากจะให้ผ่าตัดคลอดลูกติดติดกัน ในระยะเวลาที่น้อยกว่าหนึ่งปี สาเหตุเป็นเพราะว่าหนึ่งก็คือตัวมดลูกเองที่เวลามีการผ่าตัดคลอดไปแล้วเนี่ยกว่ากล้ามเนื้อมดลูกจะสมานแผลแล้วก็จะแข็งแรงเหมือนเดิมเนี่ยต้องใช้เวลาอย่างน้อยหนึ่งปีขึ้นไปนะครับ กว่าเนื้อเยื่ออะไรต่างๆมันจะแข็งแรงเท่าเดิม แล้วก็ในการคลอดลูกอีกครั้งเนี่ยเราจะต้องผ่าคลอดลูกซ้ำ โดยส่วนใหญ่เราก็จะผ่าณแผลเดิมแล้วก็จุดเดิมที่เราเคยผ่าคลอดไปแล้วนะครับ โอกาสที่จะเกิดผังผืดในท้องที่สองเพิ่มขึ้นมาอีกก็จะมีได้ตามปกติของการผ่าตัดนะครับ แล้วโดยธรรมชาติของการผ่าตัดถ้าผ่าตัดไปแล้วหนึ่งครั้ง โอกาสจะเกิดผังผืดในช่องท้องก็จะมีอยู่แล้วนะครับ ถ้ายิ่งผ่าหลายครั้งผังผืดในช่องท้องก็จะมีมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นด้วย เวลาผ่าตัดก็จะผ่าตัดยากขึ้น เวลาเจ็บแผลผ่าตัดหลังจากที่ผ่าตัดแล้วก็จะเป็นมากขึ้นด้วยนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่คุณหมอสูทุกท่าน กังวลแล้วก็ไม่อยากให้ผ่าคลอดลูกติดติดกัน เพราะว่า ในการผ่าตัดคลอดลูกไปแล้ว คุณแม่ต้องใช้เวลาในการเลี้ยงดูลูก พอลูกอายุได้สักหนึ่งปี ลูกก็ยังไม่โตเต็มที่นะครับ คุณแม่ก็ต้องท้องอีกครั้งและ ในช่วงที่คุณแม่ท้องอยู่เนี่ย คุณแม่จะไปเลี้ยงลูกคนที่ผ่าตัดคลอดไป ยังไม่ถึงขวบหรือว่าขวบเศษๆเนี่ยก็เหนื่อยแล้วนะครับ ยังต้องมานั่งท้องอีกคนด้วยนะครับ แล้วถ้าเกิดพอครบอีกหนึ่งปี ที่จะคลอดลูกมาอีกคนหนึ่ง คุณแม่ก็ต้องเลี้ยงลูกสองคนในเวลาไล่เลี่ยกันเนี่ยจะเหนื่อยมากเลยนะครับ สรุปก็คือในเคสที่ถามมานี้ก็มีอันตรายครับ แต่ว่าไม่มากจนเกินไปนะครับ แล้วถ้าเกิดคุณแม่เตรียมสุขภาพให้แข็งแรง แล้วก็มีคนช่วยดูแลเลี้ยงดูลูกได้ด้วย ก็จะสามารถผ่าตัดคลอดได้อีกครั้งหนึ่ง ถ้าเป็นท้องที่สองก็ไม่อันตรายเท่าไหร่ครับ แต่ถ้าเป็นท้องที่สามที่สี่อันนี้ก็ยิ่งเพิ่มอันตรายมากขึ้นแน่ๆนะครับ อันนี้ก็ต้องระวังต่อไปในอนาคตนะครับ สรุปคือถ้าใครมีปัญหาอะไรเกี่ยวข้องกับสุขภาพเพศหญิง ไม่ว่าจะเป็นทางด้านสูติหรือทางด้านนรีเวชก็ทิ้งคำถามไว้และเดี๋ยวหมอย้งจะมาตอบให้ทุกคำถามเลยนะครับ ด้วยความห่วงใยทุกคนเสมอครับ